สวัสดีค่ะ วันนี้ KruMei จะมาสอนทุกคนนะคะทำปกของ YouTube นะคะ โดยการใช้แอป PicsArt ค่ะ แอปนี้เลยนะคะ เข้าไป กดบวกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่เลือกพื้นหลังนะคะ ลองเลือกสีอะไรก็ได้นะ แล้วเราก็ปิดโฆษณานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปที่ฟิตตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ไปที่ ratio นะคะ แล้วก็ไปที่ YouTube ตรงนี้ค่ะ YouTube cover กดเข้าไปเลย แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนสีเขานะคะ ให้เป็นสีเดียวกัน สมมุติว่าใครจะใช้พื้นหลังสีแบบนี้ก็ได้ แต่ของ KruMei นะคะ KruMei จะเปลี่ยนนะคะ เป็น background เป็นรูปภาพที่ KruMei ไปโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็กดรูปไป อันนี้ KruMei เอาตัวอย่างของตัวเองเลยนะ ไปหาพื้นหลังที่มันเป็นพื้นหลังแบบที่เราอยากได้ค่ะ ที่มันเป็นสวยๆอยู่แล้ว เราก็มาวางนะคะ แล้วก็ crop มัน KruMei ก็จะ crop นะคะ ตัดขอบให้มันเหลือประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว KruMei ก็จะยืดขอบเขาให้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือทับอันเมื่อกี้ที่เราเลือกสีไว้เลย อย่างนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็กดนี่เลยค่ะ Apply มุมขวาบน หลังจากนั้นนะคะ ตัวปกของ YouTube นะ เขาจะเห็นถ้าเป็นขนาดเต็มเนี้ย ต้องเป็นดูในทีวีถึงจะเห็นกรอบทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าจากมือถือเนี่ย เราจะต้องแต่งรูปให้อยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ เขาจะเห็นแค่ตรงนี้ เดี๋ยว KruMei ลองทำให้ทุกคนดูนะคะ KruMei แนะนำให้ทุกคนตัดรูปไว้ก่อนเนาะ อันนี้ KruMei แบบทำสอนเร็วๆเลยนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะพอรู้วิธีการตัดรูปแล้วนะ ที่เราต้องตัดให้เขาเป็นพื้นหลังโปร่งแสงนะคะ ที่เรียกว่า PNG เนาะ อันนี้ KruMei ก็กะๆเอานะคะ แบบประมาณแบบนี้นะคะ ให้เขาอยู่แถวๆนี้ KruMei ก็ลองแบบประมาณแบบนี้นะคะ ง่ายๆ ลองกะๆประมาณแบบนี้ดูนะคะ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้คือตัวหนังสือชื่อของเราค่ะ แล้วเราก็ใส่ชื่อของเรานะคะ ของ KruMei ก็จะใส่แบบนี้นะคะ ถ้ามันเล็กเราก็เอานิ้ว2นิ้วขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ แบบนี้นะ ลองวางไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปที่ฟอนต์ค่ะ KruMei เลือกฟอนต์นี้นะ นี่ แล้วก็เพิ่มขอบนะคะ แล้วก็เป็นตัวหนังสือสีขาวนี่แหละ เสร็จแล้ว KruMei จะ copy ตัวนี้นะ KruMei ก็จะมากดตรงนี้นะคะ 2 อันซ้อนกัน มันก็จะ copy ออกมาเหมือนกันเลยแล้ว KruMei ก็จะเปลี่ยนสมมุตินะคะ ประมาณนี้เนาะ สมมุติเป็นชื่อช่องโลโก้เราว่า KruMei สอนภาษาจีนเนาะ KruMei ก็จะใส่แบบนี้ อาจจะเปลี่ยนสีนิดนึง เด่นขึ้นมานิดนึงแบบนี้ พยายามให้อยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้ก็คือต้องกะกะกะเอานิดนึงเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาไปอยู่ที่ปกของ YouTube เขาจะได้อยู่ตรงกลางและเห็นนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน เท่านี้เนาะ แล้วเราก็กด apply นะคะ แล้วก็กด next แล้วก็กด close โฆษณา แล้วก็กด save นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด photo กดปิดโฆษณานะคะ แค่นี้เลย ก็กดตรงนี้นะคะ เสร็จสิ้น นี่เลยค่ะทุกคน